เมื่อประมาณเดือน มิถุนายน 2568 นี่นะครับ เมื่อประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วนะครับเรามีการจับกุม ยาเสพติดที่เป็นโกดังในพื้นที่อำเภอพระพุทธบาทนะครับจำนวนประมาณ7ล้านเม็ดนะครับ7ล้านเม็ดเศษนะครับครั้งนั้นเราจับ คนเฝ้าโกดังนะครับแล้วก็จับผู้ที่ทำหน้าที่เกี่ยวข้องทั้งหมดไว้2คนนะครับ แล้วก็ออกหมายจับที่เหลืออีก2คนนะครับก็ทางชุดปฏิบัติการนะครับก็ได้ทำการขยายผล ชุดปฏิบัติการก็ประกอบด้วยชุดของท่าน ผู้บังคับการ สืบสวนสอบสวนครับท่านพลตำรวจตรีวรชาติแสนคำซึ่งมีท่านพันตำรวจเอก จักรพันธ์โอสถากันนะครับหัวหน้าชุดนะครับผู้กำกับปภ.ในฐานะชุดปฏิบัติการของ ปราบปรามยาเสพติดของตำรวจภูธรภาค 1ทำการขยายผลนะครับทราบว่า ขบวนการนี้ก็ยังมีการขนส่งและก็มีการดำเนินการลักลอบขาย ก็เมื่อวันที่3นะครับเดือนนี้นะครับ วันที่3ทราบว่า รถยนต์คันนี้นะครับคันสีขาวคัน6ล้อนี้นะครับ มีการเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็มีการ เดินทางไปในพื้นที่ภาคเหนือนะครับซึ่งเราสืบทราบอยู่แล้วนะว่า มีการไปขนส่ง ยาบ้าลงมานะครับทางชุดปฏิบัติการก็เลยติดตามสะกดรอยไปนะครับจนกระทั่งวันที่4นะครับรถยนต์คันดังกล่าวนะครับก็ขับลงมาทาง พื้นที่ของภาคกลางนะครับมาจากเขตของจังหวัดเชียงใหม่ นะครับแล้วก็ลงมาตามเส้นทางนะครับเราก็ได้สกัดจับนะครับที่ในพื้นที่ของ อำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทนะครับซึ่งคนขับรถนะครับขับมาเพียงแค่1คนนะครับขณะที่ลงข้างทางไปทำภารกิจส่วนตัวเราก็ได้ทำการ ล็อกตัวนะครับแล้วก็ทำการตรวจค้น พบยาบ้า ทั้งหมดประมาณ6,900,000 เม็ดเศษนะครับซึ่งบรรทุกในรถ6ล้อคันดังกล่าวนะครับจึงได้จับกุมตัว พร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนนะครับ ข้อสังเกตนะครับในเรื่องนี้นะครับก็ คนร้ายนะครับมีการ บรรทุก พืชผลทางการเกษตรจะเป็นต้นกล้านะครับเป็นต้นน้อยหน่าแล้วก็ต้นอัญชันนะครับเป็นสินค้าเกษตรเพื่อพรางสินค้าขึ้นไปทางภาคเหนือนะครับไปส่งสินค้าขากลับก็จะตีรถเปล่าแล้วก็บรรทุกยาบ้ากลับมานะครับก็ครั้งนี้น่าจะทำเป็นครั้งที่2นะครับจากการขยายผลนะครับ เราได้สืบสวนแล้วก็ได้ สะกดรอยนะครับจนกระทั่งทราบว่ามีการดำเนินการดังกล่าวนะครับ คดีนี้ก็ทางปปส.ภาค 1นะครับโดยท่านผอ.ปปส.นะครับท่านพิพเมธนะครับได้ให้ทางผู้เชี่ยวชาญนะครับ ท่านผู้เชี่ยวชาญนะครับท่านอากาศปานแย้มนะครับมาร่วมสืบสวนขยายผลตั้งแต่ต้นนะครับก็ทราบว่า ยาบ้าที่เกี่ยวข้องนะครับในกระบวนการนี้ มีอยู่3ส่วนด้วยกันนะครับมีทั้ง ที่ปั๊มตราเล็กซัสนะครับแล้วก็ ปั๊มตรา 999 แล้วก็ปั๊มตรา Y1 นะครับก็คงจะต้องมาจากแหล่งที่มาซึ่งทางปปส.จะเป็นผู้ดำเนินการตรวจสอบในเรื่องแหล่งที่มารวมทั้ง เครือข่ายนี้นะครับก็เป็นเครือข่ายที่ต่อเนื่องที่เราเคยสืบทราบนะครับผู้สั่งการก็ยังอยู่ในพื้นที่ ประเทศเพื่อนบ้านซึ่งเรามีข้อมูลในการดำเนินการนะครับก็คงฝากทางปปส.ซึ่งทำการขยายผลในส่วนนี้ด้วยนะครับ นี่ฮะ6 ล้านกว่าเมตรเนี่ยฮะทุกประเด็นนี้ทั้งหมดเลยครับก็ตัวนี้ก็จะปิดเรียบร้อยหมดเลยฉะนั้นเวลาดูเนี่ยดูไม่ออกนะฮะถ้าไม่มีการข่าวแล้วก็ไม่มีการสืบสวนในทางลับมานะครับ ก็ ใช่ปกติมันจะตีพื้นต่ำ รถปกติมันก็ต่ำแค่นี้ใช่ไหมครับแต่นี่เขาตีพื้นสูงมาเป็นพิเศษแสดงมีการดัดแปลงมานะครับอันนี้ก็เป็นกระบวนการที่พยายามที่จะหาช่องทางที่จะ หลุดลอดสายตาเจ้าที่นะครับ แล้วก็ ถ้ารถวิ่งอย่างนี้เราจะดูไม่ออกนะครับ นะฮะ นี่ใส่ได้ทั้ง6 ล้านกว่าเมตรนะครับ ลองปิดที่